ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอเป็นชุดพระสมเด็จ พิมพ์ฐานสิงห์ หลวงพ่อแพวัดพิกุลทองนะครับ จังหวัดสิงห์บุรี จัดสร้างปี 2515 นะครับ จะจัดสร้างเป็นพระเนื้อผงใบลาน เนื้อผงเกสร เนื้อผงลายรัศมี และเนื้อผงลายรัศมีพิเศษ ทั้งหมด 4 เนื้อ 4 แบบนะครับ เดี๋ยวเราลองมาพิจารณาดูแต่ละเนื้อกันนะครับ ขอเริ่มจากเนื้อผงใบลานก่อนแล้วกันนะครับ นี่เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ จะหาพบเจอค่อนข้างยากหน่อยครับสำหรับเนื้อผงใบลานครับ ด้วยจำนวนการที่สร้างไม่เยอะครับ เนื้อผงใบลาน นะ เป็นเนื้อผงใบลาน มีชิ้นทองอยู่ในองค์พระ ครับ รายละเอียดขององค์พระจะติดคมชัดมากครับ สำหรับเนื้อนี้นะครับ เนื้อผงใบลาน โอเคครับ เดี๋ยวดูองค์ต่อไปนะเป็นเนื้อผงเกสรครับ นะครับ นะฮะ รายละเอียดของพิมพ์พระนี่จะติด ชัดเจนมากครับ อันนี้เป็นพิมพ์เนื้อผงเกสรนะฮะ โอเค อันนี้จะเป็น ลายรัศมีฮะ พิมพ์ผงลายรัศมี โอเค ครับ องค์สุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็น พิมพ์เนื้อผงลายรัศมีพิเศษนะครับ ที่เป็นพิมพ์เนื้อผงลายพิเศษก็คือ นะครับ เส้น ซุ้มครอบแก้วและองค์พระนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังจะเป็น ออกสีขาวนะครับ สีขาวผงเกสรนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อลายรัศมีธรรมดานี่ด้านหน้าด้านหลังนี่จะเป็นลายหมดทั้งองค์เลยนะครับ นะครับ โอเค ด้านข้างฮะ ขอบแต่ละด้านองค์นี้ค่อนข้างหนาครับ ชิ้นทองเกศา โอเค ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับชุดพระสมเด็จฐานสิงห์ หลวงพ่อแพ วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี จัดสร้างขึ้นมาในปี 2515 นะครับ จะแบ่งออกเป็นเนื้อผงใบลาน เนื้อผงเกสร เนื้อผงลายรัศมี และเนื้อผงลายรัศมีพิเศษ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ พระสมเด็จฐานสิงห์ หลวงพ่อแพ วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี จัดสร้างขึ้นมาในปี 2515 งั้นผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ